การที่คุณจะจีบใครสักคนเนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะสิ่งสำคัญมากๆอย่างหนึ่งนะคุณต้องดูให้ออกว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเขารู้สึกกับคุณเท่ากับที่คุณรู้สึกกับเขาไหมหลายคนมักทำพลาดข้อนี้ครับคือไม่รู้ว่าอีกฝ่ายเนี่ยรู้สึกกับเราแบบไหนแต่เข้าใจว่ารู้สึกเท่าๆกันกับเราก็เลยกลายเป็นว่าไปสารภาพรักกับเขาในเวลาที่มันยังไม่ถึงอ่ะเอาง่ายๆว่าถ่านยังไม่ทันร้อนอ่ะก็เอาบาร์บีคิวเข้าไปปิ้งแล้วมันก็ไม่เกิดผลดีอะไรนึกออกไหมเพราะฉะนั้นคลิปนี้ครับผมจะบอกครับว่าอะไรคือสิ่งที่คนเรามักทำพลาดและมันทำให้เราเนี่ยเดินความสัมพันธ์เร็วจนเกินไปทั้งๆที่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะยังไม่คิดอะไรกับคุณเลยก็ได้และถ้าหากว่าคุณรู้ตัวว่าคุณเป็นแบบนี้นะคุณต้องลดพฤติกรรมเหล่านี้ให้เร็วที่สุดเพื่อที่ว่าคุณจะได้ไม่เสียเขาไปมาเริ่มกันเลยครับข้อที่หนึ่งครับคนที่อินมากๆเนี่ยมักจะทำแบบนี้ครับพยายามติดต่อเขาบ่อยเกินไปไม่ว่าจะเป็นการพยายามคุยแชทกับเขาทั้งที่เขาก็ตอบคุณช้าแต่คุณตอบเขาเร็วมากเขาตอบคุณสั้นมากถามคำตอบคำแต่คุณตอบเขายาวมากเป็นแชทหนักกว่าแต่คุณก็ยังมีความพยายามอยู่หรือไม่ว่าคุณจะโทรหาเขาแล้วเขาก็ไม่เคยรับหรือคุณพยายามนัดเจอเขาแต่เขาก็ไม่เคยมาเจอคุณคนบางคนนะหนักเลยคือพยายาม double text ใส่เขา double text คืออะไรคือเขาไม่ตอบใช่ไหมเว้นไปสักหนึ่งชั่วโมงแล้วทักซ้ำไปส่งนู่นส่งนี่ส่งนั่นไปเขายังรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมมันรุกหนักงี้วะทำไมไม่มีพื้นที่ส่วนตัวให้เราเลยวะอึดอัดวะนึกออกปะถ้าหากว่าคุณอยู่ในสถานการณ์แบบนี้อยู่ที่คุณต้องเป็นฝ่ายริเริ่มทุกอย่างทำทุกอย่างแต่เขาไม่เคยริเริ่มทำอะไรกับคุณเลยนั่นแปลว่าคุณเดินเร็วเกินไปต่อมาข้อที่สองครับคือคุณยอมสละทุกอย่างเพื่อเขาคุณยอมทิ้งงานอดิเรกของคุณกิจวัตรประจำวันของคุณหรือแม้กระทั่งเทนัดเพื่อนนัดครอบครัวเพื่อไปเจอเขาแต่อีกฝ่ายไม่เคยทำแบบนั้นเพื่อคุณเลยเจอคุณเฉพาะตอนที่เขาว่างสุดๆเท่านั้นหรือจำเป็นต้องเจอเอาง่ายๆว่าคุณให้ความสำคัญกับเขาเป็นอันดับแรกแต่ว่าเขาให้ความสำคัญกับคุณเป็นอันดับท้ายๆถ้าหากว่าคุณอยู่ในสถานการณ์แบบนี้แปลว่าคุณเดินเร็วเกินไปครับต่อมาข้อที่สามครับก็คือคุณตีความพฤติกรรมทั่วไปว่ามันแปลว่าเขาทำเพราะรักไม่ว่าจะเป็นเขามองคุณแล้วเขาก็ยิ้มให้ทั้งที่พฤติกรรมแบบนี้มันปกติเพื่อนร่วมงานคุณนั่งตรงข้ามกันเผลอสบตากันยิ้มให้เป็นเรื่องปกติแต่คุณกลับตีความว่าเขาทำแบบนี้แปลว่าเขาชอบคุณเขาชอบเผลอเอาศอกมาโดนคุณทั้งที่คนนั่งใกล้กันเนี่ยมีโอกาสโดนได้เป็นเรื่องปกติแต่คุณก็ตีความไปว่าเพราะเขาอยากใกล้ชิดโดนเนื้อโดนตัวคุณทั้งที่พฤติกรรมแบบนี้มันคือพฤติกรรมที่ปกติแต่เราดันไปตีความเข้าข้างตัวเองและในเคสแบบนี้พอถามว่ามีพฤติกรรมอะไรที่มันบ่งบอกความชัดเจนได้ไหมว่าเขาชอบคุณมันก็ไม่มีพฤติกรรมอะไรที่มันชัดเจนมากกว่านี้มันมีแค่นี้แล้วถ้าถามว่าเฮ้ยแล้วคุณรู้สึกว่าเขามีใจให้คุณไหมคุณก็บอกว่าก็ไม่มั่นใจตอบไม่ได้ถ้าหากว่าคุณรู้สึกไม่มั่นใจตอบไม่ได้นั่นแปลว่าคุณกำลังคิดเข้าข้างตัวเองอยู่หลายอย่างถ้าหากว่าสถานการณ์เป็นแบบนี้นั่นแปลว่าคุณเดินเร็วเกินไปต่อมาข้อที่สี่ครับก็คือคุณเปิดเผยตัวเองอยู่ฝ่ายเดียวคุณจะพยายามเล่าเรื่องชีวิตคุณโดยที่เขาไม่ถามคุณหรือว่าสนใจในขณะที่อีกฝ่ายนึงเนี่ยเขาไม่เล่าอะไรให้คุณฟังเลยอาจจะเล่าแบบผิวเผินไม่ลงลึกถ้าหากว่าคุณเจอสถานการณ์แบบนี้นั่นแปลว่าคุณเดินเร็วเกินไปต่อมาข้อที่ห้าครับก็คือคุณเห็นภาพว่าเขาเป็นแฟนคุณในอนาคตทั้งๆที่คุณกับเขาเนี่ยอาจจะเพิ่งรู้จักกันด้วยซ้ำแต่คุณมองภาพไปไกลแสนไกลแล้วพร้อมกับจินตนาการต่างๆมากมายว่าเฮ้ยเขาทำแบบนี้แปลว่าเขาสนใจเราแน่เลยเฮ้ยนี่แหละจังหวะดีแล้วต้องบอกแล้วต้องสารภาพรักแล้วแต่พอสารภาพรักปุ๊บเขากลับบอกว่าค่อยๆดูกันไปก่อนเป็นเพื่อนกันไปก่อนก็ได้ถ้าหากว่าคุณเจอสถานการณ์แบบนี้นั่นแปลว่าคุณเดินเกมเร็วเกินไป การเดินเกมเร็วเกินไปเนี่ยมันส่งผลทำให้บางทีความสัมพันธ์เนี่ยที่คุณกำลังไปได้สวยนะโอเคเขาอาจจะยังไม่ได้ชอบคุณมากแต่ว่ามันกำลังพัฒนาไปทีนิดทีหน่อยแต่ถ้าหากว่าคุณควบคุมความรู้สึกตัวเองไม่ได้แล้วคุณทำไปสารภาพรักเขาในตอนที่เขายังรู้สึกกับคุณนิดเดียวอ่ะมันทำให้เสียดายของแทนที่คุณจะอดทนอีกสักหน่อยดูเขาให้ออกและรอดูว่าเฮ้ยจังหวะไหนเนี่ยเขาจะมีโอกาส say yes แล้วคุณก็รอจังหวะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ดีมันเพียงแต่ว่าต้องใช้ความอดทนสักหน่อยการจีบใครสักคนเนี่ยมันต้องใจเย็นเนาะหากว่าใครอยากรู้วิธีการทำให้เขาวิ่งตามเราเนี่ยจริงๆผมมีคอร์สที่ชื่อว่า Make Him Crazy คอร์สนี้แปลว่าวิธีทำให้เขาวิ่งตามเราซึ่งจะมีหลักการจิตวิทยามากมายเลยที่จะบอกว่าเฮ้ยทำยังไงให้เขาสนใจเราวิ่งตามเราแล้วรู้สึกว่าเราเป็นคนน่าค้นหาน่าดึงดูดหากว่าใครสนใจนะครับตอนนี้มีราคาโปรโมชั่นอยู่คุณสามารถแอดไลน์มาที่เรา แอท Chong Charis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับแล้วพบกันครับผม Chong Charis ครับ